รักต่างวัยไม่ใช่ปัญหา ก๊อตเผยวิธีจีบโบ กว่าจะลงตัวหวิดทำเลิกหลายครั้ง ชั่วโมงนี้เรียกว่าชายหนุ่มรูปหล่อก๊อต-จิรายุ ตันตระกูลกำลังมาแรงเลยทีเดียว และยังเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วประเทศอีกด้วย หลังบทของอำพล ในละครเรื่องกระเช้าสีดาทำก๊อตแจ้งเกิดอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์หน้าตา หุ่นดี ตรงสเปคสาวๆเท่านั้น แต่ก๊อตนั้นยังเป็นผู้ชายรักเดียวใจเดียว ถูกใจสาวไทยทั่วประเทศ ต้องบอกเลยว่าในชีวิตจริงของก๊อตนั้น มีสาวรู้ใจแล้ว และคบกันมานานเกือบ 8 ปี จูงมือฝ่าอุปสรรคอาถรรพ์เลข 7 มาอย่างหวุดหวิดทีเดียว สาวคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นโบว์-เบญจวรรณ อาร์ตเนอร์ นักแสดงสาวคนสวยนั่นเอง ส่วนเส้นทางความรักของคู่นี้นั้น แม้อายุจะห่างกัน ก๊อตอายุน้อยกว่า แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการจีบ ทั้งคู่เคยมาเปิดใจถึงเรื่องราวความรักผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ว่า เริ่มจากที่ฝ่ายชายนั้นเป็นแฟนคลับของโบมาก่อน และติดตามในไอจี เลยให้น้องที่รู้จักกันมาขอเบอร์ให้ และสิ่งที่ทำให้ก๊อตชอบโบก็คือ เป็นผู้หญิงสวยที่ทำกิจกรรมหลายอย่าง จนกระทั่งได้มาเล่นละครด้วยกัน อยู่กองเดียวกัน แต่ไม่ได้เล่นคู่กัน ก๊อตก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากชวนโบไปออกกำลังกาย และอาสาเป็นเทรนเนอร์ให้ จากนั้นก็ได้ไปเดทแรก แต่สิ่งที่ทำให้โบประทับใจไม่ลืมก็คือ วันที่ละครปิดกล้องก๊อตได้ชวนไปกินกาแฟ แต่สุดท้ายลืมเอากระเป๋าตังค์มา เลยเอ่ยปากให้ฝ่ายหญิงจ่ายให้หน่อย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเดทแรกที่ไม่มีวันลืม เมื่อถามว่าขอเป็นแฟนกันยังไง ฝ่ายหญิงเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งโบจำได้ มันเป็นที่คอนโดเรา เขากำลังจะกลับ แล้วเขาบอกว่าโบครับ ก๊อตรู้สึกว่าก๊อตเริ่มตกหลุมรักโบแล้ว เราก็อึ้งเพราะว่าที่ผ่านมาเริ่มรู้สึกว่าเขาจีบ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเบอร์นี้ ตรงมากเข้าเป้า แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้บอกความรู้สึกของเรา มันเป็นหลังจากนั้นไม่นาน เรารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่สวีทมาก และโบยังบอกอีกว่าตอนเป็นแฟนแรกๆสวีทมากมีทั้งดอกไม้ ตุ๊กตาของขวัญ แต่แค่เดือนเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลย ซึ่งเรื่องนี้ก๊อตบอกว่าบางทีก็ทำให้ แต่พออยู่ใกล้กันก็มองว่าอะไรคือสาระสำคัญ ที่เลือกจะไม่ทำพร่ำเพรื่อ ต้องบอกเลยว่าก๊อตเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียวอีกด้วย เขามองเรื่องของมือที่สามว่าควรสร้างความสบายใจให้กันและกัน เรื่องบางเรื่องรู้ว่าถ้าทำไปเฉไฉออกนอกเส้นทางไป มันจะนำหายนะมามากกว่านั้น แต่กว่าคู่นี้จะลงตัวเรื่องความรัก ใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันกว่า 5 ปีเลยทีเดียว เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ และเชื่อมั่นในความคิดตัวเอง คุยกันเยอะปรับกันเยอะกว่าจะลงตัวทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่มีแต่ความรักความหวานเท่านั้น คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องกระทบกระทั่งกันบ้าง คู่นี้ก็เช่นกัน ก๊อตและโบเคยเล่าให้ฟังว่า เคยทะเลาะกันแรงสุดถึงขั้นบอกเลิก เพราะฝ่ายชายนั้นติสต์แตก โหยหาอยากอยู่คนเดียว เวลาพูดจะตรงมาก เช่นก๊อตอยากอยู่คนเดียว ก๊อตต้องการใช้เวลา เธอต้องเข้าใจเรา จนโบก็โอเค พร้อมถามกลับว่าแล้วก๊อตเข้าใจโบบ้างไหม เพราะคำพูดของเขา มันค่อนข้างแรงและกระแทกมาก แต่หลังจากนั้นพอคุยกันก็ดีขึ้น และเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น จนทำให้คบกันมาจนถึงทุกวันนั่นเอง ขอขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ